การอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสน สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้ทบทวนการอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสนกันไปแล้ว วันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนกันบ้างนะคะ จำนวนนับที่มากขึ้นแบบนี้น้องๆต้องตั้งใจเรียนไปพร้อมกับพี่นะคะ พี่กระต่ายมีลูกปิงปองและกระบอกสำหรับใส่ลูกปิงปองวางเรียงกันอยู่เจ็ดแถวโดยเราจะแทนกระบอกเป็นค่าประจำหลักจากขวาไปซ้ายดังนี้หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นและหลักแสน เอ๊ะน้องๆรู้หรือเปล่าคะว่าหลักถัดไปทางซ้ายคือหลักใด เราไปรู้จักกับค่าประจำหลักในหลักถัดไปกันค่ะ พี่จะแทนลูกปิงปองหนึ่งลูกเป็นจำนวนนับหนึ่งยังจำกันได้ไหมคะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักหน่วยจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบหน่วยซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหน่วยเรียกว่าหลักสิบดังนั้นสิบหน่วยคือหนึ่งสิบค่ะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งสิบค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักสิบจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบสิบซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหน่วย เรียกว่าหลักร้อยดังนั้นสิบสิบคือหนึ่งร้อยค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งร้อยค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักร้อยจำนวนสิบลูกจะอ่านได้ว่าสิบร้อยซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักร้อยเรียกว่าหลักพันดังนั้นสิบร้อยคือหนึ่งพันค่ะซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนับนี้อ่านว่า หนึ่งพัน ค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักพันจำนวนสิบลูก จะอ่านได้ว่าสิบพัน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักพันเรียกว่าหลักหมื่น ดังนั้นสิบพันคือหนึ่งหมื่นค่ะ ซึ่งสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งหมื่นค่ะ เมื่อใส่ลูกปิงปองลงในกระบอกหลักหมื่นจำนวนสิบลูก จะอ่านได้ว่าสิบหมื่น ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักหมื่นเรียกว่าหลักแสน ดังนั้นสิบหมื่นคือหนึ่งแสนนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งแสนค่ะ เอ และหลักถัดไปของหลักแสนคืออะไรนะ เราไปดูกันค่ะ โดยพี่จะใส่ลูกปิงปองลงไปในกระบอกหลักแสนจำนวนสิบลูก แบบนี้ น้องๆคิดว่าจะอ่านได้ว่าอย่างไร ตอบกันได้ไหมคะ พี่จะบอกให้เราจะอ่านตัวเลขในหลักนี้ได้ว่าสิบแสน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักแสน เรียกว่าหลักล้าน ดังนั้นสิบแสนคือหนึ่งล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ จำนวนนับนี้อ่านว่าหนึ่งล้านค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะจำนวนหนึ่งล้านมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อมาเมื่อเราใส่ลูกปิงปองลงไปในกระบอกหลักล้านจำนวนสิบลูก จะอ่านได้ว่าสิบล้าน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักล้าน เรียกว่าหลักสิบล้าน ดังนั้นสิบล้านคือสิบล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะจำนวนนับนี้อ่านว่าสิบล้านค่ะ เมื่อเราใส่ลูกปิงปองลงไปในกระบอกหลักสิบล้านจำนวนสิบลูก จะอ่านได้ว่าสิบ สิบล้าน ซึ่งหลักที่อยู่ทางซ้ายของหลักสิบล้าน เรียกว่าหลักร้อยล้าน ดังนั้นสิบ สิบล้าน คือร้อยล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ และตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะ จำนวนนับนี้อ่านว่าร้อยล้านค่ะ น้องๆ คะ เรามาสรุปความสัมพันธ์ของตัวเลขในหลักต่างๆได้แบบนี้นะคะ สิบหน่วยคือหนึ่งสิบ สิบสิบคือหนึ่งร้อย สิบร้อยคือหนึ่งพัน สิบพันคือหนึ่งหมื่น สิบหมื่นคือหนึ่งแสน สิบแสนคือหนึ่งล้าน สิบล้านคือหนึ่งสิบล้าน สิบสิบล้านคือหนึ่งร้อยล้าน เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยนะคะ เราไปเรียนรู้กันต่อค่ะ เอาละค่ะ พี่มีตัวอย่างจำนวนนับที่มากกว่าแสนให้น้องๆดูกันค่ะ ว่าจำนวนนับที่เห็นอยู่นี้แยกตามค่าประจำหลักได้อย่างไรกันนะ น้องๆได้เรียนจำนวนนับที่ไม่เกินหนึ่งแสนกันมาแล้วใช่ไหมคะ ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ เราพิจารณาที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ เลขสองอยู่ในหลักหน่วย มีค่าสองหน่วย เลขสองอยู่ในหลักสิบ มีค่าสองสิบ เลขหกอยู่ในหลักร้อย มีค่าหกร้อย เลขห้าอยู่ในหลักพัน มีค่าห้าพัน เลขสามอยู่ในหลักหมื่น มีค่าสามหมื่น เลขสองอยู่ในหลักแสน มีค่าสองแสน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวหนังสือได้ว่า สองแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง จำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็น เลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเจ็ดหน่วย เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเจ็ดสิบ เลขสี่อยู่ในหลักร้อย มีค่าสี่ร้อย เลขศูนย์อยู่ในหลักพัน มีค่าศูนย์พัน เลขแปดอยู่ในหลักหมื่น มีค่าแปดหมื่น เลขห้าอยู่ในหลักแสน มีค่าห้าแสน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่า ห้าแสนแปดหมื่นสี่ร้อย จำนวนนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็น เลขหกอยู่ในหลักหน่วย มีค่าหกหน่วย เลขสามอยู่ในหลักสิบ มีค่าสามสิบ เลขเจ็ดอยู่ในหลักร้อย มีค่าเจ็ดร้อย เลขห้าอยู่ในหลักพัน มีค่าห้าพัน เลขสี่อยู่ในหลักหมื่น มีค่าสี่หมื่น เลขสองอยู่ในหลักแสน มีค่าสองแสน เลขหนึ่งอยู่ในหลักล้าน มีค่าหนึ่งล้าน เราสามารถเขียนแสดงจำนวนแทนด้วยตัวหนังสือได้ว่า หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เรามาดูตัวอย่างต่อมาค่ะจำนวนนับนี้แยกตามค่าประจำหลักได้เป็นเลขสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าสองหน่วยเลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่าสองสิบเลขหกอยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อย เลขศูนย์อยู่ในหลักพันมีค่าศูนย์พัน เลขศูนย์อยู่ในหลักหมื่นมีค่าศูนย์หมื่น เลขหกอยู่ในหลักแสนมีค่าหกแสน เลขห้าอยู่ในหลักล้านมีค่าห้าล้านเลขสามอยู่ในหลักสิบล้าน มีค่าสามสิบล้าน เราสามารถเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้ว่า สามสิบห้าล้านหกแสนหกร้อยยี่สิบสอง ตอนนี้เรามาฟังสรุปกันค่ะ จำนวนนับเกิดจากตัวเลขโดดสิบตัวคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้าโดยจะมีค่าตามหลักหรือตำแหน่งดังนี้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเรื่อยไป โดยเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักหมื่นเป็นเลขโดดในหลักแสน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักแสนเป็นเลขโดดในหลักล้าน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักล้านเป็นเลขโดดในหลักสิบล้านเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักสิบล้านเป็นเลขโดดในหลักร้อยล้านและเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆเป็นหลักพันล้านหลักหมื่นล้านหลักแสนล้าน การอ่านจำนวนและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนให้เริ่มจากหลักที่มีค่ามากที่สุดไปหาหลักที่มีค่าน้อยที่สุดทีละหลักค่ะ การอ่านและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มากกว่าแสนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะน้องๆ บทเรียนวันนี้สนุกไหมคะน้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ